วิธีการทำดอกไม้นะคะ วันนี้จะทำดอกกระดาษนะคะ ตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยม จากนั้นก็พับครึ่ง พับครึ่งลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นเราก็มาพับอีก เป็นสามเหลี่ยมเล็ก
เป็นจังไดอ่ะ
พอได้สามเหลี่ยมเล็กก็พับอีก
เดี๋ยว
นะคะ พับอีกหนึ่งรอบ
ก็มาร้อยน้ำ
ลักษณะของสามเหลี่ยมมันก็จะกลายเป็นสามแฉก แฉกที่หนึ่ง ที่สอง แฉกที่สอง แล้วก็สามนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามแฉก จากนั้นเราก็ใช้ กรรไกรนะคะ ในการตัด ให้เป็นโค้ง ตัดโค้ง โค้งไป จากนั้นก็ทำปลายแหลม ปลายแหลม ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คลี่กระดาษออก ก็จะได้กลีบดอก ทั้งหมด 4 กลีบนะคะ 4 กลีบ จากนั้นเราไม่ต้อง ทำให้มันแบนนะคะ เราจะทำดอกกระดาษ แล้วก็ใช้กรรไกรช่วยนะคะ วางกรรไกรตั้งขึ้น แล้วก็ผลักกระดาษเข้าไปให้มันย่นนะคะ มันก็จะได้ กลีบเล็กๆแบบนี้ ดูใกล้ๆนะคะ จากนั้นก็ นี่นะคะ ผลักเข้าไปทำกระดาษให้มัน ย่นตรงกลางนะคะ ก็จะได้แล้ว2กลีบ จากนั้นกลีบที่3ทำเหมือนเดิมค่ะ กลีบที่3ก็ผลักเข้าไปอีก ผลักเข้าไปอีกกลีบที่3นะคะ ได้กลีบที่4ได้กลีบที่4ก็จะได้ลักษณะของกลีบดอกกระดาษนะคะ กลีบดอกกระดาษก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราทำเพิ่มอีก ทำซ้ำอีกสัก3ซ้อนนะคะ มันก็จะเป็นกลีบที่สวยงามเป็นพุ่มนะคะ ทีนี้ก็ผลักเข้าไปอีกค่ะ ทำเหมือนเดิม อันนี้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ ใช้เวลา ไม่นานค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ทีนี้เราก็ทำอีก กลีบดอกซ้อนที่2นะคะ ดอกกระดาษ ซ้อนทับกันหลายๆกลีบ ได้รอบที่2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะเอากลีบหนึ่งวาง แล้วก็อันนึงทับซ้อนให้เป็นแบบนี้นะคะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ ทำอีกรอบหนึ่ง ก็ได้ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ สีชมพูที่สวยงาม สีชมพูที่สวยงาม จากนั้นเราก็ใช้ อันนี้คุณครูจะใช้กระดาษกาวสองหน้าแบบบางนะคะ กระดาษกาวสองหน้าบางเพื่อที่จะตัดแปะนะคะ แปะตรงกลางลำไส้ของ แปะตรงกลางนะคะ อันนี้คือกลีบที่1นะคะ ซ้อนที่1ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่อีก ลักษณะการวางก็คือวางกลีบซ้อนกันอย่างนี้นะคะ วางกลีบซ้อนกัน แล้วก็ทำอีกหนึ่งรอบค่ะ อีกหนึ่งรอบจะได้สวยนะคะ มันจะได้เป็นพุ่มที่สวยงาม ติดเข้าไปอีกหนึ่งรอบค่ะ วางทับอีกรอบนะคะ ก็จะได้ ลักษณะของดอก กระดาษนะคะ ที่เป็นกลีบที่ซ้อนที่สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ทำเกสรนะคะ โดยจะใช้ กระดาษสีเหลืองนะคะ ที่เราตัดกลีบดอกไปเมื่อกี้ มันยังเหลือตรงกลางนะคะ ตัดให้เป็นวงกลมนะคะ ตัดให้เป็นวงกลม เป็นวงกลม แล้วเราก็นำมาติดตรงกลางนะคะ เราก็นำมาติดตรงกลางนะคะ ก็จะได้ ดอกกระดาษนะคะ ที่มี กลีบที่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ